สวัสดีค่ะ มาทำสเต็กเนื้อทานกันค่ะเพื่อนๆ ได้เนื้อมาชิ้นหนึ่งนะคะ จากแมคโคร ล้างในน้ำแป้งมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปหมักในน้ำซอสเนาะ เราก็จะมาทุบให้เนื้อนุ่มนะคะ พลิกทุบสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนส้อมจิ้มให้เป็นรูแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย เพื่อที่เวลาเราหมักน้ำซอสจะได้ซึมเข้าไปข้างในนะคะ และทำให้เนื้อมีความนุ่มมากขึ้น เราก็จะใช้เกลือป่นนะคะ แล้วก็ซอสหอย กะกะเอานะคะ เครื่องปรุงดูชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำป่นนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะเพื่อน เบกกิ้งโซดาช่วยทำให้เนื้อนุ่มขึ้นนะคะ เราจะหมักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ในตู้เย็นนะคะ ก็ก่อนที่เราจะทำสเต็กเราก็จะทำหมักเนื้อไว้แบบนี้ประมาณ 20 นาที 30 นาทีแล้วแต่นะคะ หมักไว้เนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีผักสลัดเอาไปต้มนะคะ ค่ะ แล้วตอนทอดนะคะ เราจะใส่โรสแมรี่ลงไปนะคะ ที่เราซื้อมาไว้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้สดๆเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอม จะเข้ากันได้ดีนะคะ กับการหมักเนื้อ เราไม่ได้ไปหมักเนื้อสัตว์เนาะ เราเอามาทอดนะคะ อันนี้เป็นผักที่เราจะกินคู่กันกับเนื้อสเต็กนะคะ วันนี้ก็จะมีมันบดด้วยนะคะ ผักก็มีแค่นี้นะคะ บรอกโคลี ฟักทอง แครอทนะคะ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อน อาหารเขาทำง่ายๆนะคะ แค่จับแต่ละอย่างมา mix รวมกันนะคะ <laughs> มันบดนะคะ มันบดอร่อยนะคะ ทำทานบ่อยๆนะคะ แล้วก็น้ำเกรวี่นะคะเพื่อน น้ำเกรวี่ก็ซื้อมาเป็นผงมาละลายน้ำร้อนนะคะ สเต็กเนื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ